สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าคอมเมดี้เรื่อง Chopstick คู่เลอะคู่ลุย หนังปี 2019 นำแสดงโดยมิถิลาเปากา อับไฮเทโอ มิชัยราส และอาชินกอ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่นีมา เธอกำลังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ที่โชว์รูม เนื่องจากวันนี้เธอมาซื้อรถยนต์คันแรก แต่ก็ต้องติดใจเมื่อเลขทะเบียนมันบวกแล้วได้ 11 เพราะเธออยากให้บวกได้ 9 มากกว่า ทำให้พนักงานอึ้งไป เธอจึงให้เหตุผลไปว่า ตึก World Trade ถูกเครื่องบินชนวันที่ 11 รูปร่างแฝดเหมือนเลข 11 โดนชนวันที่ 11 กันยา บลาบลาบลา พนักงานจึงพูดตัดบทว่าเขาไม่ใช่คนเลือกหมายเลขทะเบียน พร้อมกับรีบมอบกุญแจรถให้เธอ ด้านนี้มา สาวน้อยผู้ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง เธอขับรถไปด้วย บอกข่าวดีเรื่องรถใหม่กับแม่ไปด้วย แล้วก็รีบไปทำงาน เนื่องจากสายมากแล้ว ซึ่งพอไปถึง หัวหน้าก็แจกงานดีๆให้กับเพื่อนไปจนหมด เหลือแต่งานห่วยๆให้เธอ คือต้องพาทัวร์จีนไปศึกษาที่ทารวี สลัมแห่งหนึ่งของอินเดีย ที่หนังเรื่องสลัมด็อกมิเลแนร์ได้มาถ่ายทำที่นี่ทำให้เธอไม่พอใจมาก แต่ก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทว่าก็ไม่วายเผลอพูดไม่ดีกับทัวร์จีนไปว่า ที่นี่ผลิตสินค้าปลอมได้มากกว่าประเทศจีน จึงทำให้ลูกทัวร์จีนไม่ค่อยพอใจ เมื่อนีมาเลิกงาน เธอก็จะไปไหว้พระก่อนกลับบ้าน ซึ่งมันก็ไม่มีที่จอดรถเลย โชคดีที่มีชายคนหนึ่งมาแนะนำที่จอดรถ และพอหมอนั่นเห็นเธอขับรถไม่ค่อยแข็ง จนเกือบจะชนคนเข้า ก็เสนอตัวขับรถไปจอดให้ ซึ่งเธอก็ยินดีรับบริการนี้โดยไม่เอะใจ หลังนี้มาไหว้พระเสร็จ เธอก็พบว่าหมอนั่นไม่อยู่ จึงเดินไปถามตำรวจ เลยรู้ตัวว่ารถถูกขโมยไปทำให้เธออึ้งและก็เสียใจมาก ต่อมานีมาก็ไปแจ้งความกับตำรวจ ซึ่งตำรวจก็ปลอบเธอ ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งโรงพักจะระดมกำลังตามหารถของเธอให้เจอให้จงได้ เธอจึงค่อยอุ่นใจขึ้นมาทว่าพอมานั่งพักกินช็อกโกแลตเพื่อคลายเครียด ก็มีชายคนหนึ่งมาทักเธอ และพอรู้ว่ารถของเธอถูกขโมย ก็บอกว่าต้องเร่งหาให้เจอภายใน 3 วัน ไม่เช่นนั้นจะถูกแยกชิ้นส่วน ส่งออกนอกประเทศ ส่วนที่ตำรวจบอกจะหารถให้ ก็แค่พูดไปตามหน้าที่เท่านั้นทำให้เธอเครียดขึ้นมาอีกครั้ง แต่ชายคนนั้นก็แนะนำว่าให้ไปพบกับนักต้มตุ๋นชื่อว่าศิลปิน เนื่องจากเขาจะช่วยเธอได้ ถ้าเขาถูกใจเธอ โดยมารู้ภายหลังว่า คนที่แนะนำเธอนั้นเป็นโจรที่เพิ่งถูกจับมา ตกดึกขณะนี้มากำลังชั่งใจว่าจะโทรไปหาศิลปินดีหรือเปล่า แม่ก็โทรมาบอกว่าอาทิตย์หน้าแม่จะมาหาเพื่อมาดูรถใหม่ ทำให้เธอตกใจ ดังนั้นวันรุ่งขึ้นเธอจึงโทรหาศิลปินทันที เมื่อนีมามายังตึกร้างตามที่อยู่ที่ศิลปินบอกเธอก็พบว่าเขาแอบอาศัยอยู่ที่นี่โดยใช้เครื่องปั่นไฟและกำลังทำอาหารอยู่ด้วยซึ่งคำถามแรกที่เขาถามเธอก็คือทำไมตั้งชื่อตามยี่ห้อผงซักฟอกเธอจึงอธิบายว่าวันที่เธอเกิดพอเธอได้แฟรนไชส์ผงซักฟอกยี่ห้อนี้มาพอดี ซึ่งพอได้คุยกันเขาก็ได้รู้ว่าเธอทำงานที่บริษัทท่องเที่ยวเพราะเรียนภาษาจีนมาส่วนเขานั้นเป็นนักต้มตุ๋นที่ไม่เคยถูกจับได้ และพอเขาเดินเข้ามาใกล้ๆพอสงสัยว่าทำไมเธอถึงไม่เคยพูดคำหยาบเลยก็ทำให้เธอกลัวมากจึงควักสเปรย์พริกไทยมาฉีดเขาแต่ก็ฉีดผิดด้านจนเข้าตาตัวเองสุดท้ายด้วยความสมเพชเรื่องที่เธอเป็นคนให้กุญแจรถกับโจรเองด้วยเขาจึงรับปากว่าจะช่วยส่วนรถของนีมานั้นตอนนี้ได้ถูกส่งต่อไปให้กับลูกน้องของแก๊งไฟยาดครับวันต่อมาขณะที่ศิลปินกับพรรคพวกกำลังมีปัญหาในการเปิดตู้เซฟเพราะคู่มือเป็นภาษาจีนนีมาก็โผล่มาพอดีจึงแปลคู่มือให้ฟังว่าตู้เซฟนี้ไม่มีวันเปิดได้ ทำให้ศิลปินอึ้งไปแล้วก็เอาหน้าไปแนบกับตู้เซฟพร้อมกับค่อยๆหมุนรหัสจนในที่สุดก็เปิดได้ทำให้ทุกคนดีใจมาก ขณะนีมาขับรถของศิลปินเพื่อพาศิลปินไปหารถเธอก็สงสัยว่าทำไมถึงปลดรหัสตู้เซฟได้ง่ายๆเขาเลยตอบว่าล็อกทุกตัวมีหัวใจเขาก็แค่ฟังเสียงหัวใจของมันเท่านั้นเองซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดสักเท่าไหร่แล้วก็ชวนคุยอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนเขาได้รู้ว่าทั้งชีวิตนี้เธอไม่เคยขโมยของเลยสักครั้งเขาจึงบอกว่าไม่ว่าใครก็ต้องขโมยของสักครั้งหนึ่งในชีวิต ระหว่างทางนีมาก็พบว่ามีกลุ่มคนมาขวางทางจราจรโดยมาเล่นเพลงเสียงดังศิลปินเห็นดังนั้นก็คิดอะไรได้บางอย่างจึงไปบอกคนเล่นเพลงให้เล่นเพลงชาติส่งผลให้ทุกคนรวมถึงคนกลุ่มนั้นต้องหยุดร้องรำทำเพลงมาเคารพเพลงชาติแทนและหลังเพลงชาติจบคนกลุ่มนั้นก็กลับไปพอเล่นเพลงอื่นหลังจากจบเพลงชาติไม่ได้ทำให้หลายๆคนทึ่งในความคิดของเขารวมทั้งนีมาเองก็ด้วย ด้านศิลปินเขาพานีมาไปพบกับอูดานเพื่อนสีซึ่งเพื่อนก็เป็นหัวหน้ากลุ่มขอทานเด็กโดยมีเด็กๆคอยนับเหรียญไปแลกกับทางรัฐบาลและพออูดานรู้เรื่องที่รถของเธอถูกขโมยแล้วก็รับปากว่าจะหาให้ ซึ่งถ้าได้ข้อมูลเมื่อไรก็จะโทรไปบอกทันทีโดยไม่ลืมที่จะแซวเธอด้วยว่าถ้าหาเจอแล้วจะได้ลดราคาผงซักฟอกด้วยใช่ไหม เมื่อทั้งคู่ออกมาจากที่พักของอูดันนีมาก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าอูดันจะหาเจอศิลปินเลยบอกว่าไม่ต้องกังวลไปเพราะเครือข่ายขอทานของอูดันจะช่วยหาและถ้าเจอก็จะWhatsAppมาบอกทำให้นีมาสงสัยว่าขอทานมีโทรศัพท์ด้วยเหรอและพอเขารู้ว่าเธอใช้ iPhone 6 ก็บอกไปว่าพวกนั้นใช้ iPhone 7 ครับ วันต่อมาเมื่อนีมารู้ว่าเพื่อนร่วมงานไม่มาก็เลยไปขอทำงานนั้นกับหัวหน้า หัวหน้าที่โมโหอยู่จึงปฏิเสธพร้อมบอกว่าเธอยังไม่พร้อมและถ้าไม่พอใจก็ให้ลาออกไปซะ ทำให้เธอเสียใจมากดังนั้นพอไปเจอกับศิลปินที่นั่งเล่นอยู่บนดาดฟ้าเธอก็เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังว่าทางเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้คือต้องลาออกจากงานเขาเลยพาเธอไปที่ขอบตึกพร้อมสมมติว่าสถานการณ์ที่เธอเจอเหมือนกับตอนนี้เหลือทางรอดอยู่ทางเดียวก็คือต้องกระโดดจากดาดฟ้าทำให้เธอกลัวมากทันใดนั้นเขาก็จับเธอกระโดดไปด้วยกันทว่าเป็นกระโดดไปทางด้านหลังด้านที่ปลอดภัยจากนั้นก็บอกกับเธอว่าเราเลือกกระโดดมาด้านหลังได้และไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงมันก็มีทางเลือกเสมอ ทำให้เธอเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างตกดึกคนที่ขโมยรถนี้มาก็มาพบเธอกับศิลปินและบอกว่าได้นำรถของเธอไปให้กับคนรู้จักแล้วพร้อมแนะนำว่าถ้าจะไปหาคนรู้จักเพื่อขอรถคืนก็ให้ซื้อมือถือรุ่นใหม่ไปเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนด้วยเธอจึงขอบคุณหมอนั่นทำให้หมอนั่นงุนงงว่าขอบคุณทำไมเพราะนั่นเป็นรถของเธอจากนั้นนีมากับศิลปินก็ไปซื้อมือถือด้วยกันโดยเธอดีใจมากที่จะได้รถคืนแล้วศิลปินก็ให้เงินเธอไปซื้อโทรศัพท์แต่พอเธอจะจ่ายเงินเขาก็ไปกระซิบว่านั่นเป็นเงินปลอมทำให้เธอตกใจเลยวิ่งหนีออกมาจากร้านด้วยความร้อนรนจนมาเจอกับเขาที่หน้าห้างซึ่งพนักงานก็วิ่งตามเธอมาทันพอดีพร้อมกับมอบมือถือให้เธอเธอจึงรับไว้ด้วยความไม่เต็มใจนักสุดท้ายเขาเลยบอกเธอว่านั่นไม่ใช่เงินปลอมจึงคอยทำให้เธอโล่งใจ เมื่อทั้งคู่ไปถึงอู่ที่คนขโมยรถบอกเธอก็พบว่ารถของเธอถูกแยกชิ้นส่วนไปขายแล้วทำให้เธอเสียใจมากจึงเก็บน็อตมาหนึ่งตัวเพื่อเป็นการรำลึกถึงมันหนึ่งสัปดาห์ต่อมาศิลปินก็ได้รับข่าวจากอูดันว่าแท้จริงแล้วรถของนีมาอยู่ที่หัวหน้าแก๊งไฟยาตั้งหากทำให้เขาเครียดขึ้นมาทันทีส่วนหัวหน้าของแก๊งไฟยาร์ดพอรู้ว่ามีช่อง Animal Planet มาขอถ่ายแพะนักสู้สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเขาเพื่อทำสารคดีเขาก็ตอบตกลงแล้วก็บอกว่าการเลี้ยงแพะเพื่อแข่งต้องงดกินช็อกโกแลตของโปรดให้กินแต่ผักออร์แกนิกพร้อมทั้งบอกลูกน้องให้ไปเรียกหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นมาทำข่าวด้วยส่วนนีมาตอนนี้เธอใช้ชีวิตแบบหมดอาลัยตายอยากโดยไม่สนใจทำงานทำการแล้วก็เริ่มปลงกับชีวิต ดังนั้นพอวันนี้หนุ่มน่าสงสัยที่มักจะมาขอตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตเธอมากดกริ่งอีกครั้งเธอจึงกล้าเผชิญหน้ากับมันแล้วพอมันเห็นเธอถือกรรไกรออกมาก็กลัวเธอโมโหมากจึงตัดสายอินเทอร์เน็ตทิ้งซะทำให้มันตกใจมากกับความกล้าของเธอและต่อมาเธอก็มาคุยกับหัวหน้าเพื่อจะขอลาออกซึ่งหัวหน้าก็เคารพการตัดสินใจของเธอทว่าขณะเดินทางกลับบ้านเธอก็เห็นคนอ่านข่าวที่แพะนักสู้ของเจ้าของแก๊งไฟยาร์ดถูกนำไปทำสารคดีซึ่งไฟยาร์ดกับแพะก็ถ่ายรูปคู่กับรถของเธอพอดีเธอจึงนำเรื่องนี้ไปบอกศิลปินและก็พบว่าเขารู้เรื่องนี้อยู่แล้วแต่ไม่ยอมทำอะไรเพราะหัวหน้าแก๊งไฟยาร์ดเป็นบุคคลอันตรายและก็เป็นแก๊งใหญ่ด้วย เธอจึงวิ่งไปบนดาดฟ้าทำท่าจะกระโดดลงจากตึกพร้อมกับบอกว่า เขาเป็นคนบอกเองว่ามันมีทางเลือกอื่นเสมอ จากนั้นเธอก็ไปที่สถานีตำรวจอีกครั้ง แต่ตำรวจก็บอกว่าหลักฐานแค่สติกเกอร์ติดหลังรถมันยังไม่เพียงพอทำให้เธอน้อยใจจึงบ่นออกไปว่า ถ้าเธอเป็นลูกสาวสารวัตรเรื่องของเธอมันคงไม่เงียบแบบนี้เป็นแน่ และขณะนี้มากลับมาถึงห้องด้วยความน้อยใจ เธอก็พบว่าศิลปินมาหาเธอที่ห้อง ซึ่งเขาที่คิดได้แล้วก็บอกกับเธอว่าเรายังเหลืออีกทางเลือกหนึ่ง นั่นจึงทำให้เธอยิ้มออกมาได้ ซึ่งแผนนั้นก็คือการที่ศิลปินลอบเข้าไปในงานวันเกิดของแพะ โดยปลอมเป็นผู้ช่วยพ่อครัว เพื่อดูว่าหน้าตาแพะเป็นยังไง และพอรู้จากพ่อครัวว่าแพะของไฟยาดนั้นแต่งหน้าด้วย เขาก็ชวนนีมาไปยังตลาด เพื่อไปหาซื้อแพะหน้าตาเหมือนๆกันมา ซึ่งก่อนกลับก็เจอพ่อครัวในงานวันเกิดของแพะที่ตลาดด้วย วันต่อมานีมาก็มาที่บ้านของแก๊งไฟยาดโดยอ้างว่าถูกเรียกมาแต่งหน้าแพะ ซึ่งพอเจอแพะแล้ว เธอก็บอกให้ลูกน้องที่เฝ้าอยู่ไปเอาน้ำร้อนมาให้หน่อย พอสบโอกาสอยู่คนเดียว จึงโทรเรียกศิลปิน ให้รีบมาสับเปลี่ยนแพะทางประตูด้านหลัง แต่ก็พบว่าเจ้าแพะไม่ยอมตามเธอไป เธอจึงล่อมันด้วยช็อกโกแลตของโปรดของเธอ มันจึงตามมาโดยดี แต่แล้วเธอก็พบว่าประตูหลังล็อกอยู่ เธอที่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดี จึงแนบหูฟังเสียงหัวใจของตัวล็อก แบบที่ศิลปินเคยทำ ศิลปินที่เพิ่งมาถึงรู้ เลยบอกให้เอากิ๊บติดผมไขกุญแจแทน ซึ่งสุดท้ายเธอก็ไขกุญแจได้ และสับเปลี่ยนแพะได้ทัน ก่อนที่ลูกน้องจะกลับมาทำให้หลังจากที่ออกมาจากบ้านของไฟยาร์ดแล้ว เธอก็ดีใจมาก แล้วก็คิดถึงคำพูดของเขาที่บอกว่า คนเราก็ต้องเคยขโมยอะไรสักอย่างในชีวิต ส่วนไฟยาร์ดนั้น พอรู้ว่าแพะโดนขโมยไปก็โมโหมากครับ ด้านศิลปิน หลังฝึกให้นีมาใช้ตะเกียบได้แล้ว เขาก็โทรไปหาไฟยาร์ดโดยต้องการให้มันนำรถของนีมามาคืน โดยนำไปจอดไว้ที่วัดตามเดิม ไม่เช่นนั้น แพะของมันจะถูกนำไปทำอาหารทำให้ไฟยาร์ดโมโหมากทว่าวันต่อมาพ่อครัวก็มาเห็นแพะตัวที่ศิลปินซื้อที่บ้านของไฟยาร์ดลูกน้องจึงนำพ่อครัวมาพบกับไฟยาร์ดเพื่อเห็นว่าคนที่ซื้อแพะเป็นใคร พอพ่อครัวบอกสิ่งที่รู้ไปทั้งหมดแล้ว ก็แอบมาโทรเตือนศิลปิน ศิลปินจึงรีบโทรไปหาอูดัน เพื่อให้เตรียมตั๋วรถไฟ จากนั้นก็โทรไปหานีมาให้เตรียมหนี และไปเจอกันที่สถานีรถไฟครับ ส่วนไฟยาร์ดมันไปหาอูดัน เพื่อถามหาว่าศิลปินอยู่ที่ไหน ซึ่งพอเห็นอูดันไม่ยอมบอก มันจึงจะนำเหรียญมากรอกปาก จนอูดันจึงยอมบอกว่าศิลปินไปที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง มันจึงบอกลูกน้องให้ไปตามล่าศิลปินทันที ด้านศิลปินเมื่อมาถึงสถานีรถไฟ และได้ตั๋วรถไฟจากลูกน้องของอูดันแล้ว เขาก็รู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ ทันใดนั้น ลูกน้องของไฟยาร์ดก็มาถึงสถานี และเห็นศิลปินเข้า พวกมันยังตามไล่ล่าเขาทันที แต่โดยไหวพริบของเขาจึงหลบหนีพวกมันมาได้ เช่นเดียวกับนีมาที่หลบหนีออกมาจากห้อง ก่อนที่ลูกน้องของไฟยาร์ดจะถึงตัวเช่นกัน ด้านไฟยาดเมื่อรู้ว่าตามหาตัวทั้งคู่ไม่เจอก็ฉุนเฉียว ทันใดนั้นก็มีเด็กนำของมาให้ ซึ่งพอเปิดดูก็พบกับกระอาบใส่กับข้าว ซึ่งทุกอย่างนั้นทำมาจากเนื้อแพะทำให้ไฟยาดเสียใจมากพอคิดว่าแพะสุดที่รักตายไปแล้ว สักพักนีมาพร้อมกับแพะของไฟยาดก็มาหาไฟยาดที่บ้านทำให้เขางุนงงว่ามาทำอะไร ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ศิลปินตามมาสมทบพอดี เธอจึงอธิบายว่า เธอไม่ได้ตั้งใจจะส่งกับข้าวมาทำร้ายจิตใจเขา หรือทำให้อับอาย เธอแค่อยากให้เขารู้ว่ามันเป็นยังไง เวลามีคนขโมยของที่เรารักไป เธอรู้ว่าเขาโกรธ ซึ่งเธอก็รู้สึกแบบนั้น ตอนรู้ว่ารถโดนขโมยไปเช่นกัน เธอเสียใจมาก แถมตำรวจยังไม่ช่วยอะไรเธอเลย แต่พอเธอขโมยแพะไป เธอก็รู้ว่า นี่คือสิ่งมีชีวิต เป็นแพะที่เขารักมากที่สุด ไม่เหมือนกับรถ พอรถยังหาซื้อใหม่ได้ พร้อมกับส่งมอบแพะให้ไฟยาด ไฟยาดจึงบอกด้วยเสียงสั่นเครือ ให้เอากุญแจรถมาให้เธอทำให้เธอดีใจ ซึ่งก่อนไป เธอก็ได้มอบช็อกโกแลตของโปรดของเธอให้เจ้าแพะด้วย แล้วก็ขับรถออกไปด้วยความดีใจกับศิลปิน ส่วนไฟยาดนั้น เขาหันไปบอกกับลูกน้อง ว่าแพะของเขาจะไม่ส่งลงแข่งอีกแล้วครับ หลังนีมาส่งศิลปินลงจากรถ เธอก็สบถให้เขาฟังว่าเธอพูดเป็นแล้ว พร้อมบอกว่าถ้าเขาเปิดร้านอาหารเมื่อไรก็ชวนเธอไปงานเปิดร้านด้วย2 วันต่อมา หัวหน้าของนีมาก็โมโหมาก เพราะลูกน้องคนหนึ่งทำงานพลาด คือไม่ยอมไปต้อนรับลูกค้าจีนคนสำคัญ แต่พอหัวหน้ามาเจอลูกค้า ก็พบนีมาต้อนรับพวกเขาอยู่แล้ว แถมยังสอนให้ลูกค้าจีนทานข้าวด้วยมือ โดยไม่ใช้ตะเกียบทำให้หัวหน้าที่เห็นลูกค้ามีความสุขจากฝีมือเนมา ก็รู้สึกภูมิใจไปกับเธอ ก่อนจบ เมื่อนีมากลับมาบ้าน ก็พบโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่ศิลปินมอบให้ พร้อมกับข้อความให้ดูรายการสุดยอดเชฟคืนนี้ ที่เขาจะออกรายการ โดยเขาบอกกรรมการว่า เขาถนัดกับงานล็อก กรรมการเลยแซวว่าถ้าอย่างนั้น เขาคงจะเจอกุญแจที่ไขหัวใจกรรมการได้ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวความซวยของสาวไม่มั่นใจในตัวเองชื่อว่านีมา วันหนึ่งเธอพบว่ารถยนต์ป้ายแดงของเธอหายไป พอไปหวังพึ่งตำรวจก็ไม่ได้อีก เธอจึงไปพึ่งนักต้มตุ๋นระดับเทพแทน เรื่องมันเลยวุ่นวายไปกันใหญ่ และแม้จะผิดแผนไปมาก แต่สุดท้ายผลลัพธ์ก็ทำให้เธอได้รถคืนมา พร้อมๆกับมุมมองใหม่ในชีวิต ที่ทำให้เธอเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Chopsticks ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.5 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ